สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ ในคลิปนี้เราจะมาเริ่มต้นกันที่หน่วยแรก ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของวิชานี้เลย นั่นคือ ข้อมูลและการรวบรวมข้อมูลค่ะ Data and Data Collection เคยสงสัยไหมคะ ว่าในทุกๆวันเราเจอข้อมูลเยอะแยะไปหมดเลย ทั้งคะแนนสอบ ชื่อเพื่อน หรือรูปถ่ายในมือถือ แต่ข้อมูลพวกนั้นคืออะไรกันแน่ และเราจะเอามันมาใช้ประโยชน์ได้ยังไง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ไปเริ่มกันเลย ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับคำว่าข้อมูล หรือ Data กันก่อนนะคะ ข้อมูลก็คือ ข้อเท็จจริง หรือเหตุการณ์ที่ยังไม่ผ่านการประมวลผลค่ะ พูดง่ายๆก็คือมันเป็นเหมือนวัตถุดิบที่เราเก็บรวบรวมมาจากแหล่งต่างๆ และตัวมันเองน่ะยังไม่มีความหมายอะไรในตัวเองเลย ตัวอย่างเช่น คะแนนสอบอย่างตัวเลข 85 92 78 ชื่อเพื่อน เช่น สมชาย สมหญิง อุณหภูมิที่วัดได้ว่า 32 องศาเซลเซียส หรือรูปถ่ายที่เราบันทึกไว้ทั้งหมดนี้คือข้อมูลดิบค่ะ แล้วข้อมูล Data มันต่างจากสารสนเทศ Information ยังไง สองคำนี้ไม่เหมือนกันนะคะ ดูแผนภาพนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นจากข้อมูลดิบ raw data ซึ่งก็คือข้อเท็จจริงที่ยังไม่มีความหมาย เช่น ตัวเลข 15 20 10 จากนั้นเราจะนำมันเข้าสู่กระบวนการประมวลผล เช่น เอามาคำนวณหรือจัดระเบียบ และสุดท้ายเราก็จะได้สารสนเทศออกมาค่ะ สารสนเทศก็คือ ข้อมูลที่ผ่านการประมวลผลแล้วทำให้มันมีความหมาย และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ จากตัวอย่างตะกี้ ข้อมูลดิบ 15 20 10 พอเอามาประมวลผล เช่นหาค่าเฉลี่ย ก็กลายเป็นสารสนเทศว่า คะแนนเฉลี่ยคือ 15 เห็นไหมคะ มันมีความหมายขึ้นมาทันทีเลย คำถามต่อมา แล้วเราจะเสียเวลาเก็บข้อมูลที่ยุ่งยากพวกนี้ไปทำไมกันล่ะ เหตุผลหลักๆ มี 2 ข้อค่ะ 1. เพื่อตอบคำถามที่สงสัย ข้อมูลจะช่วยให้เราค้นหาคำตอบได้ เช่น นักเรียนชั้นม.4 มีความสูงเฉลี่ยเท่าไหร่ หรืออาหารประเภทใดได้รับความนิยมมากที่สุด และ 2. เพื่อใช้ในการตัดสินใจค่ะ ข้อมูลช่วยให้เราตัดสินใจได้มีเหตุผลและถูกต้องมากขึ้น เช่น ช่วยให้เราเลือกสาขาเรียนที่เหมาะสมกับตัวเอง หรือช่วยร้านค้าวางแผนธุรกิจตามความต้องการของลูกค้าค่ะ ทีนี้พอเรารู้แล้วว่าข้อมูลสำคัญยังไง เรามาดูกันค่ะ ว่าเราจะไปหาข้อมูลพวกนี้ได้มาจากไหนได้บ้าง ถ้าเราแบ่งประเภทของข้อมูลตามแหล่งที่มา เราจะแบ่งข้อมูลได้ 2 ประเภทใหญ่ ๆ ค่ะ 1. ข้อมูลปฐมภูมิ หรือ primary data 2. และข้อมูลทุติยภูมิ หรือ secondary data สองคำนี้ต่างกันยังไง มาเจาะลึกกันทีละตัวค่ะ มาเริ่มที่ข้อมูลปฐมภูมิ หรือ primary data กันก่อนนะคะจำง่ายๆว่า ปฐมแปลว่า แรกค่ะ มันคือข้อมูลที่เราเก็บเองเป็นครั้งแรก เราเป็นคนลงมือเก็บข้อมูลนั้นด้วยตัวเอง เพื่อตอบคำถามที่เราอยากรู้โดยเฉพาะเลย ข้อดีของข้อมูลปฐมภูมิก็คือ มันจะตรงกับความต้องการของเราเป๊ะๆ เป็นข้อมูลที่ใหม่และทันสมัย และเราสามารถควบคุมคุณภาพการเก็บข้อมูลเองได้ด้วยค่ะ แล้วเราจะเก็บข้อมูลปฐมภูมิได้ยังไงบ้าง วิธีฮิตๆก็เช่น 1. การสังเกตหรือ observation คือการไปเฝ้าดูและบันทึกพฤติกรรมโดยตรง เช่น ไปสังเกตว่าคนซื้อของในห้างกันยังไง 2. การสัมภาษณ์หรือ interview คือการพูดคุยถามตอบแบบเจาะลึก และ 3. แบบสอบถามหรือ questionnaire อันนี้นักเรียนน่าจะคุ้นเคยกันดี คือการสร้างชุดคำถามให้ผู้ตอบกรอกข้อมูล เช่น แบบสอบถามความพึงพอใจการใช้ห้องสมุดค่ะ ประเภทที่ 2 คือ ข้อมูลทุติยภูมิ หรือ secondary data ค่ะ ถ้าปฐมภูมิคือเก็บเอง ทุติยภูมิก็ตรงกันข้ามเลยค่ะ มันก็คือข้อมูลที่คนอื่นเก็บไว้แล้ว เราแค่นำมาใช้ค่ะ ข้อดีที่ชัดเจนที่สุดก็คือ ประหยัดเวลาและค่าใช้จ่าย เราไม่ต้องไปเสียเวลาเก็บเองนี่นา แถมในบางเรื่องยังมีข้อมูลให้เราดูย้อนหลังได้หลายปีด้วย เราจะหาข้อมูลทุติยภูมิได้จากที่ไหนบ้าง เยอะแยะเลยค่ะ จากเว็บไซต์และฐานข้อมูลออนไลน์ เช่น Google Scholar หรือ Wikipedia จากหนังสือและเอกสารวิชาการ เช่น ตำราเรียนหรืองานวิจัยต่างๆ หรือจากรายงานและสถิติราชการ เช่น ข้อมูลสถิติจำนวนประชากรจากสำนักงานสถิติแห่งชาติค่ะ สรุปเทียบกันชัดๆ อีกทีนะคะ ปฐมภูมิคือเก็บเอง จะใช้เวลานานและค่าใช้จ่ายสูง แต่ข้อมูลจะตรงกับที่เราอยากรู้ และใหม่ที่สุด ส่วนทุติยภูมิ คือใช้ข้อมูลที่คนอื่นเก็บไว้แล้ว จะใช้เวลาน้อยและค่าใช้จ่ายต่ำ แต่ข้อเสียก็คือ ข้อมูลอาจจะไม่ตรงกับที่เราต้องการเป๊ะๆ และเราต้องตรวจสอบให้ดีว่ามันล้าสมัยไปแล้วหรือยัง ยกตัวอย่างง่ายๆค่ะ ถ้าเราทำโครงงานวิทยาศาสตร์ การที่เราไปวัดความสูงของต้นถั่วงอกด้วยตัวเองทุกวัน อันนี้คือข้อมูลปฐมภูมิค่ะ แต่การที่เราไปอ่านบทความในอินเทอร์เน็ต ว่าปัจจัยอะไรบ้างที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของพืช อันนี้คือข้อมูลทุติยภูมิค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือเนื้อหาในหัวข้อ 1.1 ค่ะ มาสรุปประเด็นสำคัญกันอีกครั้งนะคะ 1. ข้อมูลหรือ Data คือข้อเท็จจริงดิบที่ยังไม่ผ่านการประมวลผล 2. เมื่อข้อมูลถูกนำไปประมวลผล จะเป็นสารสนเทศที่มีความหมายและใช้ประโยชน์ได้ 3. แหล่งที่มาของข้อมูลมีสองแหล่งหลัก คือข้อมูลปฐมภูมิ คือการเก็บเอง และข้อมูลทุติยภูมิ คือการใช้ข้อมูลที่คนอื่นเก็บไว้แล้ว 4. สิ่งสำคัญที่สุดคือ เราต้องเลือกใช้ประเภทข้อมูลให้เหมาะสมกับวัตถุประสงค์ งบประมาณ และเวลาที่เรามีค่ะ ในคลิปหน้าเราจะมาดูกันต่อในหัวข้อ 1.2 นะคะ ว่าเมื่อเราได้ข้อมูลมาแล้ว เราจะเอามันมาประมวลผลให้เป็นสารสนเทศที่มีประโยชน์ได้ยังไงค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ